โอ้โหโอ้โหโอ้โห สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ก็มาแนะนำเซิร์ฟ GTA SAN นะครับเป็นซีซั่น2 แล้วนะครับนี่อัปเดตมากมายแล้วก็เล่นฟรีได้ทั้ง PC กับมือถือนะไปกรอกไว้ที่ Discord ใต้คลิปเลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วแล้วก็ใส่รายละเอียดตามนี้เลยนะครับก็จะมีเพศของเรานะครับแล้วก็ใส่วันเกิดด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็ตรวจสอบให้ครบถ้วนนะแล้วก็กดยืนยันเข้าไปนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกข้อมูลต่างๆของเรานะครับพอเราเกิดมาแล้วนะครับก็จะอยู่จุดนี้เลยนะอย่าลืมมารับของขวัญเด็กใหม่ด้วยนะครับแจกของขวัญมากมายนะครับเงิน 5,000 เงินใน ATM ด้วย 5,000 นะครับแล้วก็จะมีบัตรเปลี่ยนรหัสด้วย1ใบนะครับเพราะว่าเราจะได้รหัสยาวๆมาจาก Discord เนาะเราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่รหัสที่เราจำได้ใส่รหัสใหม่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับและตรงจุดเกิดเด็กใหม่ก็จะมีกฎเซิร์ฟด้วยนะครับนี่ถ้าใครอยากจะเล่นแบบจริงจังก็มาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีคำสั่งต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทับ help นะแล้วก็อ่านคำสั่งต่างๆได้นะครับมันก็จะสอนเบื้องต้นกับเรานะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดสุ่มโรงเรียนนั่นเองครับนี่พอเรากดแล้วนะเราก็จะสุ่มโรงเรียนทันทีเลยนะครับมันก็จะบอกเรานะว่าเราได้โรงเรียนไหนนะส่วนใครที่เล่นบน PC นะครับมี mod skin เด็กช่างแจกนะที่ช่อง Mac Dream Far นะครับก็เป็นช่องแอดมินของเซิร์ฟนี้แหละนะครับมันก็จะมีพวก skin เด็กช่างเท่ๆหลายอันนะให้เราเลือกนะครับและจะมีวิธีการเปลี่ยน shop ด้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะพอเรากดเข้าไปนะครับมันก็จะมี skin ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับให้เลือกนะนี่มีหลายแบบเลยนะครับ skin โคตรเท่นะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ skin พวกนี้นะครับมีจากที่ช่อง Mac Dream Far นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะเป็นช่อง YouTube ของแอดมินเซิร์ฟนี้แหละนะก็คือเซิร์ฟแว้นฟอร์มช่างนะครับนี่เลยมีทั้ง skin ผู้หญิงทั้ง skin ผู้ชายนะครับนี่เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะถ้าใครใช้ตัวเกมของเซิร์ฟภาพก็จะออกมาเหมือนกับคลิปนี้เลยนะครับและเซิร์ฟซีซั่น2แว้นฟอร์มช่างนะครับเปิดมาวันที่ 16 นี้นะครับก็มีคนเล่นตอนนี้อยู่ที่ 80 บวกแล้วนะครับนี่ก็รีบเข้ามาเล่นนะครับคนเยอะแน่นอนนะครับเข้าไปดูในเพจได้นะครับแล้วก็มีวิธีใส่ shop ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ shop แล้วนะครับจะมีฉายาบนหัวด้วยเราสามารถตั้งได้นะครับก็ทำตามนี้เลยนะครับเลือกไปที่คำสั่งอาชีพแล้วก็แก้ไขชื่อเล่นนะครับพอเราพิมพ์นะมันก็จะเห็นชื่อเล่นเราแล้วก็โรงเรียนที่เราอยู่ด้วยนะครับและในเซิร์ฟก็มีระบบเรียนด้วยนะครับเป็นเด็กช่างต้องตั้งใจเรียนด้วยนะครับพอเราเรียนแล้วเราจะได้กระดาษมาเอาไป craft อาวุธนั่นเองนะครับแม้ตั้งใจเรียนต้องมีอาวุธด้วยนะครับและในเซิร์ฟนี้ก็สามารถเสกรถได้ทันทีเลยนะครับนี่แบบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น NRG 500 นะครับออกไปขับได้แบบเท่ๆโชว์สาวในเซิร์ฟได้เลยนะครับ และถ้าเราจะไปสถานที่ต่างๆนะให้เรากดพิมพ์ทับ GPS แบบนี้นะครับมันก็จะให้เราเลือกสถานที่ต่างๆนะครับมันก็จะมีจุดแดงๆขึ้นมาในแผนที่แล้วก็แค่ขับรถไปตรงนั้นแหละนะครับมันก็จะมีพวกเลเบลมีตลาดมีสถานที่ต่างๆหรือว่าโรงเรียนต่างๆนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นแบบเบื้องต้นของเด็กใหม่เลยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเบลในเซิร์ฟนี้นะครับและการ craft ในเซิร์ฟนี้ง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายนะก็คือมันจะมีบัตรปี1ปี2ปี3ปี4นะครับพอเรา craft แล้วมันก็จะได้ของต่างๆมาตามนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเรามีบัตรปี1เราก็จะสามารถ craft พลั่วได้นะครับถ้าเป็นบัตรปี2สามารถ craft ไม้พูบัตรปี3ก็ craft เป็นไม้กอล์ฟนะถ้าเป็นบัตรปี4นะครับสูงสุดก็คือได้คันตาน่ามานั่นเองครับนี่ก็คือต้อง craft ให้ติดด้วยนะแล้วก็จะมีของชุบกับที่ปั๊มยาให้เรา craft ด้วยจากจุดนี้นะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลในเซิร์ฟแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีการตีกันอยู่นะครับก็คือนัวกันอยู่ระหว่างแก๊งนั่นเองครับนี่ก็คือตีเสร็จเข้าโรงพยาบาลทันทีเลยนะครับพวกนี้เนาะเขาก็เล่นแบบนี้นะครับอยู่ใกล้โรงพยาบาลไว้ก่อนนะครับแล้วก็จุดตรงนี้ครับจุดสำคัญมากก็คือร้านค้า donate นั่นเองครับก็ฝากสนับสนุนเซิร์ฟกันด้วยนะครับก็จะมีพวก VIP ต่างๆนะครับหรือว่าเราจะ donate พิเศษก็ได้นะครับจะเป็นการ donate อาวุธนั่นเองเนาะสำหรับสายเทพภูนะครับสามารถติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนั่นเองครับเพื่อที่จะเติม coin นะและอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นจุดเติมกาชาเงินนะก็จะมีทั้งกาชาเงินแล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะครับเราสามารถที่จะ donate ได้เหมือนกันนะครับก็ติดต่อกับแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นกันนะทั้ง Discord หรือว่าจะเป็นเฟซแอดมินนะครับแม็กดรีมฟ้านะครับติดต่อไปเลยนะแล้วก็จุดตรงนี้ครับก็มาบวกกับเขาดูนะครับนี่ก็นัวไปนะครับจังหวะนี้นะครับแล้วก็มาตีได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราใส่ shop อยู่เนาะและสำหรับใครที่ตายนะจะมาเกิดที่หน้าโรงพยาบาลแบบนี้แหละนะครับเหมือนกับไอ้เสื้อแดงเมื่อกี้นะครับและเราสามารถที่จะเข้าไปนอนในโรงพยาบาลได้นะครับก็จะมีระบบเตียงเหมือนกันนะเซิร์ฟนี้นะครับนี่ก่อนตายนะครับอย่าลืมมาตรงนี้ด้วยนะครับนี่แล้วก็มานอนได้นะนี่เลยและในระหว่างนอนนะเราก็ปิดพวกหน้า HUD ต่างๆได้นะ ก็พิมพ์ทับปิดแค่นั้นแหละนะครับมันก็จะหายไปนะโล่งๆนะครับแบบนี้เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
และต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูร้านรถกันบ้างนะครับนี่มีสาววิ่งผ่านด้วยนะครับเมื่อกี้แหมว่าจะไปส่งซะหน่อยนะครับอัดคลิปอยู่นะ <laughs> และ จุดตรงนี้นะครับก็มาพิมพ์นะไม่ใช่ทิมนะครับมาพิมพ์ทับ buy car ได้นะครับมันก็จะมีรถต่างๆนะครับและอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะถ้าใคร ลง mod แม็กดีมฟ้านะครับก็จะมีรถแต่งนะเหมือนเมื่อกี้นะครับให้นะนี่เราไม่ต้องไปลงเองนะครับก็เราจะได้เห็นเหมือนกับในคลิปนี้แหละนะก็คือ mod เดียวกันเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกรถแต่งต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็น VIP นะครับก็จะมีรถแต่งแบบนี้เลยนี่อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่หรือว่าใครเข้าเซิร์ฟแล้วแล้วก็มาตรงนี้ได้นะนี่ส่วน VIP 3นะครับก็จะมีรถแบบนี้เลยนี่รถเยอะนะครับแล้วก็จะมีรถ mod ด้วยนะนี่หรือว่าใครอยากจะลงเพิ่มก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ และจุดต่อไปก็จะเป็นอู่ซ่อมรถในเซิร์ฟนี้นะครับอยู่จุดนี้เลยแล้วก็แค่พิมพ์ทับแต่งรถเท่านั้นแหละนะครับนี่และจุดแต่งรถนะครับก็เปลี่ยนสีซ่อมรถหรือว่าจะซื้อเครื่องมือไปซ่อมเองก็ได้นะครับ และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็คือร้านค้าในเมืองหลักในเซิร์ฟนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับน่าจะหาไม่ยากนะอยู่ตรงข้ามกับตลาดนี่แหละนะนี่เลยแล้วก็เข้าไปด้านในได้นะครับแล้วก็ซื้อของต่างๆมาได้นะก็พิมพ์ทับ buy ธรรมดานี่แหละนะครับแล้วก็จุดขายของเนาะก็จะมีอยู่ทุกสถาบันเลยนะครับนี่ก็จะมีพวกอาหารต่างๆมีถังน้ำมันมีมือถือด้วยส่วนวิธีใช้มือถือก็ง่ายๆนะครับแล้วก็เลือกไปที่กระเป๋าของเรานี่นะแล้วก็เปิดมือถือขึ้นมานะครับและนี่ก็จะเป็นเบอร์มือถือของเรานะครับบอกกับเพื่อนได้นะครับและเซิร์ฟนี้ก็มีไมค์คุยกันผ่านมือถือได้เลยนะครับและนี่ก็จะเป็นระบบต่างๆภายในเซิร์ฟ SUPPLYSS นะครับแต่ว่ามีเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับและลิงก์ Discord ต่างๆนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับและใน Discord นะก็จะมีพวกลิงก์โหลดต่างๆนะครับมีทั้ง APK 11 Launcher หรือว่าจะเป็นพวก DX ต่างๆนะครับแล้วก็ ตัวโหลดของตัวเกมด้วยนะไอ้ที่ว่าแจก mod นั่นเองครับหรือว่าจะไปดูที่ช่องแอดมินแม็กดีมฟ้าก็ได้นะ
เราเข้าดิสกันแล้วใช่ไหมครับผมเราก็มาห้องตัวอย่าง whitelist นะครับผมแล้วก็มาคัดลอกนะครับตรงนี้นะครับคัดลอกตรงนี้นะแล้วก็เอาไปใส่ในห้องกรอก whitelist นะครับแต่เราก็ต้องอ่านก่อนนะครับ อ่านให้เข้าใจให้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็กรอกข้อมูลให้ละเอียดถูกต้องนะครับแล้วก็ ข้อมูลทุกอย่างจะเป็นข้อมูลจริงทั้งนั้นนะครับ กรอกผ่านแล้วก็ไปเจอกันที่ห้องรอ whitelist เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะดูให้นะครับ แล้วก็รหัสฟรี whitelist 1ต่อ1 ID นะครับผม ต่อจากนี้50บอประมาณนี้นะครับ ID หนึ่งเราต้องรักษาให้ดีนะครับผมอย่าเอาไปเล่นพิเรนนะครับ มาห้องกรอก whitelist โอ้โหเขากรอกกันเต็มเลยอะ รอวันเปิดนะอาจจะเปิดแล้วล่ะถ้าลงคลิปไป แล้วก็มากรอก whitelist นะครับ ชื่อเล่น OC น้ำแม็ก อายุใส่ไปเฮ้ยเกินอายุไปนี่ประมาณนี้แค่นี้ นี่ เราส่งนี้ไปแล้วใช่ไหมครับหรือว่าเราไปรอในห้อง กรอก whitelist ก็ได้ครับห้องรอ whitelist ก็ได้ นี่แล้วก็แอดมินเขาก็ส่งมาให้แล้วนะครับผม นี่อันนี้คือชื่อเราชื่อในเกมเรา แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ก็นี่ครับ แล้วก็ไปใส่ในเกมได้เลยนะครับผม โอเค
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม